Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's about our fourth bout, and this is tonight's main event. เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่เอกของรายการมวยไทยไฟเตอร์ในมวยคู่ที่ 4 ครับ แล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์กันอีกสักครั้งหนึงนะครับว่าวันอาทิตย์ที่ 1 มีนาคมนี้เราเปลี่ยนเวลาการถ่ายทอดสด รายการ Max มวยไทยในวันอาทิตย์เป็น 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับ 6 โมงเย็นนะกลับเป็นเวลาเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นรวดๆไปเลยนะครับ 5 วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีเริ่ม 6 โมงเย็นทุกวันนะครับ เอาละครับมาลุยกันต่อเลยในมวยคู่เอกของเราครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Buriram province, 19 years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for สิงโต วอวัฒนะ Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Buriram province, 19 years of age. Ladies and gentlemen, Singto Wo Watana. And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He representing Bangkok, 22 years of age, running at Luke Suwan Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Abbas Mo Rajapruek. Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Bangkok, Abbas Mo Rajapruek.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับพิกัด 68.5 กิโลกรัม ระหว่างทางด้านสิงโตววัฒนะครับ นักชกในมุมน้ำเงินกับนักชกดีกรีแชมป์ครับ อย่างทางด้านอับบาสมอราชพฤกษ์ ทางด้านสิงโตครับ นักชกในมุมน้ำเงินนั้นเป็นนักชกจากอำเภอนาโพครับจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย 19 ปี ชื่อจริงชื่อนายวิรัตพลไทยสงฆ์ครับ ก่อนหน้านี้นั้นเคยมาโชว์ผลงานด้วยการชนะคะแนนน้องอ้น สิทธิ์เจอ้อเอาไว้ครับจากสังกัดค่ายววัฒนะครับที่นครราชสีมา ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงดีกรีแชมป์มวยรอบครับพิกัด 68 กิโลกรัมครับอับบาสหรือว่านายประวัชยาหวังเกษม จากแขวงจอมทองเขตจอมทองกรุงเทพวัย 21 ปีครับ3ฟอร์มหลังชนะ 2 เสมอ 1 จากสังกัดค่ายลูกสวนกรุงเทพมหานคร เอาละครับท่านผู้ชมครับ คู่นี้นั้น น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นคู่เอกนำรายการ พิกัด 68.5 กิโลกรัมครับ
ก็ตระกูลหวังเกษมใน สังกัดของค่ายลูกสวนก็เป็นทั้งลูกชายเป็นทั้งลูกศิษย์ครับคุณดีจริงครับ อับบาสฟาอีทฮัสซันครับ สามทหารเสือ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของบังหมัดครับ
หรือว่าคุณประทีปหวังเกษมนั่นเองครับ รูปร่างส่วนสูงนั้นดูเหมือนว่าสิงโตจะได้ลอยกว่า แต่ว่าความหนานั้นอยู่ที่ทางด้านมุมแดงครับ เอาละครับ นั่นแหละครับบังหมัดลูกสวนครับ ต้องบอกว่า ทำทุกหน้าที่จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเทรนเนอร์ ผู้จัดการหัวหน้าคณะรวมไปถึงคุณพ่อครับ
สุดท้ายก็เป็นพลขับได้คนจริงครับ <laughs> พาลูกชายมาชกต้องลงมือถ้าไม่ติดธุระจริงๆจะมาเองทุกครั้งครับบังหมัดลูกสวน เรียกว่าเอาใส่ใจทุกรายละเอียดครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกที่1กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับคู่เอกนำรายการ ได้กรรมการน้องแว็กเพชรราชภัฏก็เป็นผู้ชี้ขาดบนเวที เดี๋ยวต้องเบรกเกมแป๊บหนึ่งครับมีปัญหาที่ บริเวณ แองเกิลครับ เอาละครับ ยกที่1เริ่มต้นครับ
ชมกันครับระหว่างความคลาสสิกของอาบาสกับลูกเหนียวลูกแน่นของนักชกมุมน้ำเงินครับ สิงโตวัฒนะมาชกครั้งนี้ต้องบอกว่าเจอกับนักชกเกรด A ครับต้องดูว่าจะ ฝ่าด่านนรกไปได้หรือเปล่า
เอาละครับ วันนี้เจอมวยเขี้ยวเขี้ยวดีกรีแชมป์เลยครับทางด้านสิงโต เจอระดับอับบาสครับ ต้องบอกว่าในเหนียวแน่นอนครับสำหรับค่ายมวยลูกสวนครับพี่น้อย
เอาละครับล็อกเอาไว้ทันทีครับประลองกำลังเอาไว้ก่อน นี่นะครับ ประลองกันแล้วเห็นอะไรกันบ้างครับเอาละครับ ผลักออกมาแล้วหามันมาหาจังหวะเล่นวงนอกครับสิงโต สายเติมเข้าไปโอ้ตรงนี้โดนกระจับครับหมุนติ้วครับอับบาส
เอาละครับ ซ้ายหน้าของอาบาสก็เจอขวาของทางด้านสิงโตครับ นิ่งๆครับแต่นี่ครับกระดูกประสบการณ์ดีนะครับสำหรับทางด้านอาบาสมาแล้วครับวงใน ต้องรวบเอาไว้ครับรัดเอวไว้ก่อนครับทางด้านสิงโต
นี่ครับสิงโตเดินเกมช้าวันนี้เจอศึกหนักแน่ครับ ชกกับอับบาสนี่คิดช้าคิดนานไม่ได้ครับต้องเดินเร็ว ซ้ายมาจากขวาจะมาจากอับบาสครับ สิงโตเดินหน้าช่วงลำตัวไปก่อน สิงโตเอาคืนแล้วต่อยขวาแล้วแทงซ้าย
เอาละครับวงในรัดอีกทีตีด้วยขวาครับ แยกออกมา ตั้งเกมใหม่ครับจากกรรมการน้องแวงเพชรราชภัฏครับ
ค่อยๆฝึก
พยายามจะคำทางอยู่ครับพี่น้อย
ก็เรียกว่าทำความรู้จักครับทางด้านสิงโตอาบาสก็ นะครับชิงไหวชิงพริบครับเสียบซ้ายเสียบขวาดันเอาไว้ครับอาบาส ใช้ความเก๋าในการเข้ามาปะทะครับอาบาส
เอาละครับแยกใหม่ ตั้งเกมกันอีกครั้งครับขยับมาเสียบ จังหวะแทงขวาครับ เอาละครับแล้วตีโต้เข้ามาอีกครั้งครับธนาบาส มาอีกแล้ววงในนัวเนียครับจังหวะเข้าในของทางด้านอับบาสครับ
นี่ครับวงในตีไม่ชัดเจนครับ อับบาสขวามาจากสิงโตครับหวดขวายาวๆ
นี่ครับขวาจากทางด้านสิงโตดึงได้อับบาสเข้าชาร์จเลยครับเสียบด้วยขวาแล้วพยายามจะตามด้วยศอกครับ อะไรครับ ขวางไม่อยู่ครับอับบาสพยายามจะสับตามเข้ามา โอ้ดูครับบดต่อครับนวดครับศอกเนี่ยชวัดเฉวียนเฉียดใบหน้าไปใบหน้ามาครับ
นี่ครับเรียกว่าวงในตีไม่ได้ยังมีลูกต่อครับ สับให้พะวงก่อนครับ เอาละครับชกไปแก้เกมครับอับบาสเตะขวามาจากทางด้านสิงโตสิงโตขวางเอาไว้ล็อกได้มาอับบาสเด้งเข้าขวานี่แหละเอาคืนด้วยเข่าซ้ายครับสิงโต
เอาละครับ เดินหน้าอีกที อาบาสเจอขวาของสิงโตครับดักเกมเสิร์ฟไว้ก่อนครับแล้วหมดยกแรกครับ
MuayThaiFighter
เอาละครับท่านผู้ชมครับ สิงโตววัฒนะครับ นักชกในมุมน้ำเงินต้องมาเจอกับอับบาสมราชพฤกษ์ นี่แหละครับนักชกเจ้าของแชมป์มวยรอบครับ เปิดเกมได้น่ากลัวครับทางด้านอับบาส แล้วก็พยายามจะเข้าในครับแต่ว่าโดนเสียบ มาแบบเน้นๆเลยครับกระซวกเข้าไปครับทางด้านอับบาส เอาละครับ ยกที่2ครับตามกันต่อครับ
ยกที่2เริ่มต้นขึ้นมาครับขวาไปก่อนครับสิงโตอาบาสชิงเดินเข้าหาครับแหม่คึกคักครับ เสียบซ้ายเข้ามาสับศอกขวา อ้าวจับในต่อไปอาบาสเด้งเข้าซ้ายเข้าไป จังหวะโชว์จังหวะฉายมาแล้วอับบาสเสียบขวาโอ้โหลูกนี้แทงโยนเข้าไปทั้งตัวครับอับบาส
เอาละครับ เกมระอุขึ้นแน่ครับ ขวาจากสิงโต อาบาสขยับมาโอ้โหสิงโตดักเสียบเลยครับ ไล่เข้ามาอาบาสพยายามจะเข้าในแล้วมีศอกเติมเข้ามา เอาละครับเริ่มจะเร่งเกมขึ้นครับแล้วมาอาบาสตีด้วยขวาอีกที แล้วกระชากเสียบซ้าย เอาละครับอับบาสแม่พยายามจะขวางครับต้องขวางให้อยู่ครับ
นี่นะถือว่าวันนี้อับบาสนี่ฟอร์มดุเหลือเกินครับ จากเดิมที่มีความสวยงามในตัววันนี้เพิ่มความดุดันเข้าไปหลอกลากมาเด้งเข้าขวาครับอับบาส บิดหาเหลี่ยมแทงซ้ายแม่ลูกนี้เติมได้ตลอดครับ สิงโตขึ้นมาได้หนึ่งดอกครับ
เดี๋ยวเขามาก้าวมาแทงซ้ายครับสิงโตกระแทกมาเติมด้วยข้างขวา ขวางหน้าเสียบอีกครั้ง เข็นสู้ได้ดีครับสิงโตแต่ว่าจังหวะสุดท้ายได้อับบาสนี่ครับตีเข้ามา
นี่ครับไปมาในสิงโตจะโดนขยับซะเองครับ สิงโตเดินเข้ามารับแข้งซ้ายก่อนเข้าในยังไม่ได้ครับสิงโตการทำเกมยังไม่ค่อยต่อเนื่องครับ
นี่ครับอัดเข้ามาอีกครั้ง ตีเข้ามาอีกทีครับจากสิงโตเริ่มเร่งเกมของตัวเองได้แล้วนะครับ
นี่ครับไม่เร่งไม่ได้แล้วตอนนี้สิงโตพละกำลังมีเท่าไหร่นี่ต้องเค้นมาให้หมดครับจับในมาสิงโตเสียบซ้ายเข้าไปอับบาสก็โตขึ้นมาทุกระยะครับสิงโตเด้งเข้าขวาอับบาสยืดสู้สิงโตเสียบขวามาได้นะครับจังหวะใช้ของสิงโตก็มีมาเหมือนกัน
แล้วนี่ก็ไม่มีคำว่าเกรงกลัวศักดิ์ศรีของนักชกมุมแดงเลยครับ สิงโตเนี่ยเจ้าป่าครับ เด้งอีกครั้งจากสิงโตตีแปะโชว์เลยครับ
นี่นะครับเพลงเข่าเริ่มสำแดงครับสิงโตเดินหน้าลุยต่อตอนนี้เครื่องร้อนอ้าวกว่าล้มมาง่ายๆครับอับบาสว่าเก่าๆนี้ก็ล้มหงายท้องล้มตึงได้เหมือนกัน
เอาละครับตีด้วยขวาจากสิงโตอาบาพยายามจะผลักออกมา ขวางแล้วล็อก นี่ครับแม่คนหนึ่งขวางคนหนึ่งล็อกไว้ครับแต่ว่าก็ตีกันไม่ได้ครับ เอาละครับแยกมาตั้งเกมใหม่ครับ
สิงโตเดินเร็วครับพยายามจะกวาดอีกทีล็อกบนเสียบซ้ายมาแล้วครับอับบาสเด้งเข้าสู้เข้าขวามาจากสิงโตคุณทีผมทีคุณมาผมก็คืนครับเอา
แยกครับแยก เอาละครับไล่เข้ามาขวาจากทางด้านเจ้าอับบาสครับ โอ้แต่ว่าสิงโตแก้เกมด้วยลูกขวางหน้าครับพี่หน่อยครับนี่ครับขวางแล้วเสียบ เน้นครับเน้นตีอีกที
มาแล้วครับสิงโตครับแม่เริ่มโชว์ความน่ากลัวในเกมวงในครับสิงโตครับกระโดดเข้าร้อยอีกโอ้โหอับบาสลูกนี้โดนไปเยอะพอสมควร
โอ้โหเอาละครับขย้ำต่อครับสิงโตตีด้วยขวาแล้วหมดยกที่2ครับ
MuayThaiFighter
คุณผู้ชมครับคู่เอกนำรายการครับ ก็ต้องบอกว่า เร้าใจครับ ในพิกัด 68.5 กิโลกรัม ถือว่าเร่งเครื่องทำเกมของตัวเองได้ดีครับ สำหรับทางด้านสิงโตววัฒนะในยกที่ผ่านมา พยายามจะใช้จังหวะขวางหน้าอับบาสครับแล้วตีอัดสีข้างเข้าไปครับ สถานการณ์แบบนี้ชิงดำครับ ต้องมาลุ้นกันต่ออีก3นาที สิงโตววัฒนะเนี่ยนักมวยพี่น้อยแต่ว่าถ้าสิงโตนำโชคนักร้องครับ
<laughs> ครับแต่วันนี้จะนำโชคหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันครับเอาละครับได้มาคนละยกครับ ยกนี้ชิงดำแน่นอน
ตีด้วยส่งเสียงคำรามด้วยครับ มาเลยครับ ไล่ต้อนมาจนถึงหน้าผู้บรรยายนี่แหละครับ
ครับ อับบาสเตะขวาดันแทงซ้ายหันมาสุดโอ้ยหักไปหักมาตัวเองไปเข่าอ่อนล้มเองครับทางด้านอับบาสเอาละครับเริ่มจะเสียเหลี่ยมเสียทรง
พยายามจะดักจังหวะครับวางขวาดักไว้อาบาสพุ่งชาร์จแล้วเสียบซ้าย สิงโตตีเข้ามา อาบาส คลุกวงในต่อครับ
นี่ครับมัดในอย่างเดียวครับอับบาสพยายามเกาะในสิงโตก็เสียบขึ้นมาตลอดอ้าวสิงโตเดินหน้าชิงเดินครับจับในมาโอ้อับบาสแทงก่อนสิงโตเอาคนที่เข่าซ้ายคุณดีผมดีครับอ้าวได้มาคนละจังหวะครับ
แยกครับแยก ขยับเข้ามาขวาจากทางด้านสิงโต อาบาสเสียบคืน แล้วขวางขวางไม่อยู่ครับทางด้านสิงโต แต่ว่าจังหวะถูๆไถๆกันแบบนี้ต้องแยกครับ
นี่ครับเดินหน้าเต็มแม็กครับทางด้านอับบาส ยกนี้ดูว่าขยับได้ดีครับจับในมาสิงโตแต่งตัวเช้าในอับบาสมา2มา3ครับ สิงโตขึ้นมาได้1
นี่ครับสิงโตต้องเดินแล้วครับ ปล่อยให้อาบาสบุกแต่ฝ่ายเดียวไม่ดี นี่ครับจังหวะนั้นโต้กันไปโต้กันมาแลกกันไปแลกกันมาครับ
นี่ครับเป็นมวยเข่าอาชีพครับกรรมการก็มวยเข่าเก่าเอาครับเดินหน้าลุยต่อครับอับบาส จับในมาเสียบซ้ายล็อกบนหาจังหวะเด้งยังได้ไม่ได้ก็แทงขวาไปก่อนครับได้มาเป็นชุดใหญ่ๆครับอับบาส
ไม่สนเลยครับสิงโตขวางแต่ไม่อยู่ครับโอ้โหจะเป็นอับบาสที่ตี เอาเลยครับแต่ว่าก็ถูกโต้เหมือนกันไม่ใช่ว่าตีแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นนักมวยเข่าที่ชกมวยไม่น่าเบื่อนักมวยทั้งคู่ครับ ขยันเสียบขยันแทงขยันเด้งอับบาสเด้งเข้าขวามาสิงโตดันแทงซ้าย ใช้เวลาไม่นานครับในการเดี่ยมหาจังหวะเด้งนักมวยทั้งคู่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาไม่ถึง1นาทีหลังจากนี้ครับแล้วเหวี่ยงทิ้งเลยครับเป็นทางด้านสิงโตที่หักอับบาสล้มลงไป เอาละครับลุกขึ้นมาใหม่ครับ โอ้อับบาสก็ลุกช้าครับต้องใช้มือใช้แขนช่วยพยุงตัว เอาละครับเกาะอีกทีวางขวาโดนตัดแล้วเททิ้งครับ
ครับ จังหวะนี้ล้มลงไปติดกันครับอับบาส การส่งตัวแล้วจะหายไปครับจับไปเด้งเข้าขวาต้องเล่งขึ้นมาครับอับบาสหักออกแล้วเด้งเข้าขวาตามสับศอกซ้ายและอยู่ที่หน้ามุมระฆังครับอับบาสได้เอาคืนเหมือนกัน
สงครามยังไม่จบท่านผู้ชม ตีขวาอับบาสเจอซ้ายของทางด้านเจ้าสิงโตแล้วเติมอีกทีครับ นี่นะครับ เข็นกันตลอดเหลือเวลาอีกนิดเดียวครับ
ครับสิงโตเดินหน้าลุยอับบาสก็ไม่ยอมหนีครับหาช่องเข้าทำเหมือนกัน
เอาละครับบาสแทงซ้ายสิงโตตีอ้อม และท่านผู้ชมครับครบ3ยกครับ ในคู่เอกนำรายการพิกัด 68.5 กิโลกรัมสิงโตววัฒนะ นักชกในมุมน้ำเงินเจอกับนักชกดีกรีแชมป์อย่างอับบาสมอราชพฤกษ์ครับ โอ้เข้มข้นครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่เอกนำรายการในวันนี้ แต่ว่าอย่าลืมครับยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับพิกัด 61 กิโลกรัมระหว่างเต็ง1ชอชัดชัยกับพานทะเลเกียรตินาวีรออยู่ แต่ว่าต้องบอกว่าคู่นี้ แลกกันได้สนุกครับ อัดกันไม่หยุดเลยทีเดียวดูจังหวะเสียบขวาครับ แต่ว่าอับบาสก็เดินชนเดินคว้าครับตามสไตล์ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผลการตัดสินคู่นี้สำคัญครับใครจะได้รับการชูมือไปลุ้นกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, the final prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize. Max มวยไทย Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw! Summer, it's a draw, ladies and gentlemen.